เปิดภาพน้องมาริน ลูกสาวมิวนิษฐากับคุณย่า ช็อตนี้โดนแฟนๆทักเป็นเสียงเดียวกัน ขึ้นแทนเป็นขวัญใจพี่ๆแฟนคลับอีกหนึ่งคนแล้วสำหรับน้องมาริน ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนางเอกซุปตามิวนิษฐา และสามีนักธุรกิจหนุ่มเซนทราพุทธ ที่เผลอแป๊บเดียวสาวมารินก็อายุเกือบแปดเดือนแล้ว เติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวัน ล่าสุดคุณพ่อเซนได้เผยภาพน่ารักน่ารักโมเมนต์แสนอบอุ่นระหว่างหลานสาวตัวน้อยน้องมาริน ยิ้มหวานอยู่ในอ้อมกอดของคุณย่า พร้อมระบุแคปชั่นว่า หลานคุณย่า ซึ่งงานนี้แฟนๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มารินเหมือนคุณย่ามากๆ หรือบางคนก็บอกว่าบางทีก็แยกคุณย่ากับคุณยายไม่ออก เพราะเหมือนกันมาก